สวัสดีครับ มาเจอกันกับ Gunners News วันนี้มีข่าวดีมาฝากครับ Star Boy บูคาโยซาก้าต่อสัญญาฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สัญญายาวให้สบายอกสบายใจกันไป รายละเอียดสัญญากี่ปี ค่าเหนื่อยเท่าไหร่เอดูว่ายังไง อาร์เตต้าว่ายังไง ซาก้าแฮปปี้ขนาดไหนหลังจากได้เซ็นสัญญาฉบับนี้อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาเซ็นนะครับ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับ Channel YouTube Got Gooner เพื่อนของคนรักอาร์เซนอลด้วยนะครับ แหมเริ่มต้นกันเลยด้วยภาพนี้ครับ หลายคนอยากเห็นครับบูคาโยซาก้าจรดปากกาเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับแหมแล้วก็มีคนนั่งข้างอย่างผู้จัดการทีมอย่างมิเกลเตต้าแล้วก็ผู้อำนวยการกีฬาอย่างเอดู ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเนี่ยบอกว่าซาก้าเซ็นสัญญาฉบับใหม่ระยะยาว โดยไม่ได้ระบุว่ากี่ปีนะครับ แต่ว่าจากรายงานของเดลติกนะครับ โดยเทพเดวิดออนสตีนเนี่ยระบุว่าบูคาโยซาก้าเซ็นสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 หรือว่าอีก 4 ปีหลังจากนี้ ที่เขาจะมีสัญญาร่วมกับสโมสรอาร์เซนอลจากของเดิมที่เหลืออยู่เพียงแค่ปีเดียว อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยจากที่ก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะต่อสัญญากับอารอนแรมสเดล กราเบรียล มาติเนลลี่ รวมไปถึงกราเบรียล มาการเยสในฤดูกาลนี้อาจจะเหลือก็เพียงแค่ ในรายของวิลเลียมซาลิบา และก็ริสเนลสันที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันเท่านั้นนะครับ มาฟังบทสัมภาษณ์ของมิเกลเรต้าเอดูกันก่อนที่จะพูดถึงเรื่องค่าเหนื่อยว่าบูคาโยซาก้าได้รับกันเท่าไหร่นะครับ มิเกลเรต้าก็บอกว่าโหมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับสโมสรครับที่บูคาโยได้ขยายสัญญากับทีมออกไป และกับการที่ได้เก็บ นักเตะดาวรุ่งที่มีความสามารถในระดับที่ยอดเยี่ยมที่สุดพรสวรรค์ในระดับที่ยอดเยี่ยมที่สุดเนี่ยถือว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่ความก้าวหน้า ของสโมสรอย่างต่อเนื่อง เพราะบูคาโยเนี่ยคือส่วนสำคัญของขุมกำลังชุดนี้ทั้งกับปัจจุบันและในอนาคตด้วย นอกจากพรสวรรค์อันน่าเหลือเชื่อของบูคาโยซาก้าแล้วเนี่ยซาก้ายังเป็นคนที่มีบุคลิกที่พิเศษครับ เป็นคนที่เป็นที่รักของพวกเราทุกคนที่สโมสรอาร์เซนอลเขายังให้เครดิตกับตัวเอง ครอบครัวสำหรับการทำงานอย่างหนัก และมุ่งมั่นที่จะทำให้ ทุกๆคนมาถึงระดับที่เป็นได้ในวันนี้นะครับ นั่นคือจุดที่เห็นชัดเจน ดังนั้นในภาพรวมเนี่ยมันก็มีการผลักดันร่วมกัน ทั้งกับทุกคนในสโมสรรวมถึง supporter แฟนบอลทุกๆคนนะครับ หลังจากนี้แน่นอนครับเราในฐานะสโมสรก็จะตั้งตารอที่จะ ร่วมสนุกเพลิดเพลินไปกับความยอดเยี่ยมของบูคาโยซาก้ากับพัฒนาการของนักเตะรายนี้ที่จะดีขึ้นไปในอีกหลายปีข้างหน้า นั่นคือถ้อยคำของมิเกลเตต้านะครับ มาดูผู้อำนวยการกีฬากันหน่อยอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับในการต่อสัญญาบูคาโยซาก้านะครับ เอดูบอกโอ้โหเป็นเรื่องที่มีความสุขมากครับที่สามารถ ทำงานร่วมกับทุกคนในการขยายสัญญากับบูคาโยได้สำเร็จนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจอย่างมากสำหรับทุกคนในสโมสรนะครับที่ได้ทำงานอย่างหนักร่วมกับบูคาโย แล้วก็ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นกับการต่อสัญญาแล้วก็กับประสบการณ์ที่เดินทางร่วมกันมาตั้งแต่ Academy จนมาถึงการขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่บูคาโยและกลายเป็นนักเตะที่มีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับบูคาโยณปัจจุบันกลายเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอลไปแล้วนะครับแล้วเราจะตั้งตารอคอยที่จะเพลิดเพลินไปด้วยกันกับก้าวต่อไปในอาชีพของบูคาโยซึ่งแน่นอนว่ามันจะก้าวขึ้นไปดีขึ้นกว่านี้อีกสำหรับนักเตะรายนี้ในมุมมองของเอดูถึงได้เลือกที่จะต่อสัญญานะครับสำหรับรายละเอียดสัญญาในครั้งนี้เนี่ยนอกจากการเซ็นกัน4ปีหรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 แล้วนะครับ เดวิดออนสตีนจากเดลติกระบุว่า ซาก้าจะได้รับค่าเหนื่อย15ล้านปอนด์ต่อปีหรือว่าตีเป็นสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ราว 290,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งจะทำให้ปีกวัย 21 ปีเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุด ในสโมสรอาร์เซนอลชุดปัจจุบันนะครับแซงหน้ากราเบียลเชซุสที่รับอยู่ 260,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะเป็นนักเตะที่ได้รับในระดับเกิน 200,000 ปอนด์เนี่ยคนที่ 3 ในทีมชุดปัจจุบันนะครับต่อจากโทมัสปาเต้ที่ได้รับอยู่ 200,000 ปอนด์กราเบียลเชซุสเนี่ย 260,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และบูคาโยซาก้าที่รับอยู่ 290,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในสัญญาใหม่ที่จะมีถึงปี 2027 นะครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของ Star Boy ของเราหน่อยนะฮะว่ายังไงกันบ้างนะฮะ ซาก้าบอกว่าโอ้โหเขามีความสุขมากจริงๆครับมันมีการพูดคุยกันมากมายแล้วก็ใช้เวลานะครับอยู่พอสมควรแต่สุดท้ายเขามาอยู่ตรงนี้แล้วได้เซ็นสัญญากับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาคิดว่านี่คือสโมสรที่ใช่ สถานที่ที่ใช่สำหรับการก้าวต่อไป ในเส้นทางอาชีพของเขานะครับนี่คือสโมสรที่สวยงามแล้วคุณก็เห็นอยู่ว่าสโมสรตอนนี้ก้าวมาถึงจุดไหนแล้ว สำหรับตัวเขาเนี่ยมันเกี่ยวกับการที่จะบรรลุความพยายามส่วนตัวของตัวเองนะครับเขาพยายามผลักดันตัวเองแล้วก็พยายามเรียกร้องให้ตัวเองดีขึ้นในแต่ละเกมในแต่ละสัปดาห์นะครับ จากนั้นในครอบครัว ในสโมสรแห่งนี้เนี่ยเขาก็มีคนที่ใช่คนที่เหมาะสมในการช่วยผลักดันให้เขามาอยู่ที่จุดนี้ เมื่อเขามาอยู่ในสนามฝึกซ้อมอยู่กับเพื่อนร่วมทีมอยู่กับสตาฟโค้ชมันเป็นสิ่งที่ใช่ทั้งหมดที่ทำให้เขาพัฒนามาถึงจุดนี้นั่นเอง เขาคิดว่าเขามีทุกสิ่งที่จำเป็นในการที่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะเป็นได้และนั่นคือเหตุผลครับที่เขามีความสุขมากจริงๆที่ได้อยู่ที่นี่และอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปเพื่ออนาคตและเขาเชื่อจริงๆครับว่าทีมจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันได้นั่นคือ บทสัมภาษณ์แรกของบูคาโยซาก้าหลังจากที่เขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเรานะครับ ซาก้าก็ยังบอกเพิ่มด้วยว่าตอนนี้โห ตั้งแต่เขาอยู่กับทีมเขาได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายได้เห็นทีมนี้เติบโตขึ้น นะครับและสิ่งหนึ่งที่ทุกคนรอบตัว ของสโมสรเนี่ยตื่นเต้นก็คือทีมกำลังเดินไปในทางที่ถูกต้องนะครับ ถ้าคุณมองมาที่ทีมของเราตอนนี้ทีมมีกลุ่มผู้เล่นอายุยังน้อยมีแรงกระหายนะครับหลายคนยังไม่เคยคว้าแชมป์กับอาร์เซนอลดังนั้น เราทุกคนครับต้องการที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับอาร์เซนอล ถ้าคุณดูแนวทางที่แต่ละคนพูดในแต่ละครั้ง พวกเราต้องการชนะและเราต้องการจะชนะและคว้าแชมป์ร่วมกับสโมสรแห่งนี้ครับ แน่นอนว่ามันเป็นเวลาที่นานแล้วที่อาร์เซนอลไม่ได้อยู่ในรายการ UEFA Champions League ดังนั้นกับฤดูกาลเนี่ยเขาเฝ้ารอคือวันอังคารวันพุธในเอมิเรตส์สเตเดียมซึ่งบรรยากาศมันจะพิเศษสุดๆแน่นอนนะครับ ก็อย่างที่ซากาบอกครับโอ้โหทิศทางณเวลานี้มันอยู่ในทิศทางที่มันถูกต้องในมุมมองของเขาเช่นเดียวตัวซาก้านะเขาอายุเพียงแค่21ปีแต่ลงเล่นในทีมชุดใหญ่อาร์เซนอลไปแล้ว178เกมทำได้37ประตู ฤดูกาลนี้เป็นปีที่เขาพีคมากครับยิง13ประตูกับ11แอสซิสต์จากการลงเล่น37เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นั่นเป็นผลที่เรายื่นข้อเสนอค่าเหนื่อย ระดับ 290,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับเขานะครับเพื่อให้เขาเป็นแกนหลัก กับทีมชุดนี้ที่อายุน้อยและพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปเพื่อจะประสบความสำเร็จให้แฟนฟุตบอลอาร์เซนอลได้มีความสุขกันอีกครั้ง การต่อสัญญาครั้งนี้ของสตาร์บอยวัย 21 ปีของเราเขาบอกชัดเจนครับเขาต้องการประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์เขาต้องการสนุกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและเขาเชื่อมั่นว่าอาร์เซนอลมีทั้งนักเตะสตาฟโค้ช บุคลากรรวมถึงแฟนบอลที่เป็นคนที่ใช่กับแนวทางที่อาร์เซนอลเดินอยู่ทิศทางนี้มันคือทิศทางที่ถูกต้องนั่นคือเหตุผลที่เขาเซ็นสัญญาและจะเป็น หนึ่งในกำลังสุดสำคัญที่จะพาเรากลับไปลุ้นความสำเร็จกลับไปต่อสู้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับทีมที่ดีที่สุดในยุโรปครับ นี่คือการเซ็นสัญญาที่เป็นก้าวสำคัญในการรั้งตัวผู้เล่นสำคัญที่เชื่อว่า นักเตะแบบผลงานแบบซาก้าอายุเท่านี้มันมีทีมใหญ่ๆทั่วทั้งยุโรปเลยครับที่อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมแต่การเซ็นสัญญาครั้งนี้คือการ ชัดเจนครับว่า เราต้องการเก็บผู้เล่นตัวหลักให้สานต่อผลงานไปได้อย่างต่อเนื่องต่อจากนี้วิลเลียมซาลิบาจะมีการพูดคุยแน่นอนแม้กระทั่งริสเนลสันเราก็ยื่นข้อเสนอสัญญาระดับ4ปีให้เป็นที่เรียบร้อยเราต้องการเก็บแกนหลักพวกนี้ไว้ครบต่อจากกราเบียลมาการเยสกราเบียลมาติเนลลี่อารอนแรมสเดลบูคาโยซาก้าที่ต่อสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยบวกกับการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ที่เชื่อว่าจะสนุกแน่ๆเพราะฉะนั้นมาลุ้นไปด้วยการเชียร์ไปด้วยการวนสั้นทางเดินนี้นะครับก่อนที่จะลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง YouTube Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลด้วยนะครับอาร์เซนอลจงเจริญเดินหน้าไปด้วยกันครับ Gunners ทุกคนปิดท้ายฤดูกาลนี้ให้ดีที่สุดในเกมเจอวูฟแฮมตันแล้วก็ลุ้นตลาดซื้อขายเพื่อทำให้ขุมกำลังแข็งแกร่งขึ้นแล้วเราก็จะดูเด็กเหล่านี้เจริญเติบโตขึ้นไปด้วยบวกกับนักเตะใหม่ปีหน้าสนุกแน่นอนครับสวัสดีทุกคนครับ